สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้
มาค่ะ
ก็มีท่านอาจารย์โอ
อันนี้ของโอไม่ใช่ที่รวม
ผู้มาเป็นประธาน
ต้องเอาสมุดไปปะ
ท่
มา
านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
ส สห สหเหรอ
ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว ท่านอาจารย์โอก็จะมาดูดวงให้ทุกคน ไปไหน เพียงคนละ หนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคน ช่วยกันกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,900
เออสหเนาะ
99 แชร์เพียงเท่านั้น ในรายการสหวิทยาโหรา ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว อย่าลืมกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ให้แชร์ออกไปอีกคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์ออกไปแล้ว
มึงอีก อืม
ใครว่าสายมูแท้ๆเขาจะชอบ เร็ว
ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามมีใครเข้ามายังเนี่ยไม่มี
อย่าลืม เพียงคนละ 9,999 99 แชร์เพียงเท่านั้น โดยมีอาจารย์โอ นะ อาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว เร็ว แชร์ออกไป อย่าเริ่ม เพียงคนละ 9,900
อย่าเลย
อะไร
ถ้าว่ามันจะมีคนแชร์ขนาดนั้นไหม
มี
เมื่อไหร่
เนี่ยแหละกำลังแชร์อยู่เนี่ยนะ ดูที่คำว่าสด
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ เวลาท็อปมาจัดรายการท็อปยิ้มแย้มแจ่มใสอะท็อปมีความสุขเหรอ
เอาฟ้ามาแล้วฟ้า23
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
เดี๋ยวรออาจารย์โอด้วย
เอาไม่ต้องแชร์แล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแชร์แล้วแชร์ไปเยอะแล้ว
ฟ้าชื่อฟ้าค่ะ
เอาฟ้ามา
23 ปีมีคนมีแชร์แล้วนะคะ อยากรู้คนชื่อปังอายุ 27 ปีทำงานกู้ภัย ปังเขาชอบเราไหม เขามีใจให้เราหรือเปล่า เขาคิดถึงเราบ้างไหม
เยอะเกินไปครับ รู้ดูว่าไพ่ดีหรือไม่ดีนะแค่นั้นนะ ไพ่พระครับเขาเฉยครับ <laughs> ไพ่บอกเขาเฉย นะไอ้ที่ถามมาทั้งหมดเขาเฉย โดยมีอาจารย์โอ
เดี๋ยวก่อนฟ้า เขาพูดครับ เขาพูดครับเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ก็เป็นผู้ชาย
อ๋อเขาเป็นผู้ชาย
นะ
แสดงว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะ นุ่นไม่ได้แชร์ค่ะ สอบอบจ.จะติดมาแล้วดูภายใน3 วันนะคะ คุณนุ่นไม่ได้แชร์นะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
ใครจะเข้ามาแล้วจะอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ทาปากสีนี้สวยไหม
แชร์ออกไป เอาถามทางบ้านสิ
ถามไหมถามสวยไหมสวยไหม
เร็วเจ้าดูเจ้ามาตอบแซ่
ลิปสติก แท่งใหม่ล่าสุด มาเลย ตอง29แชร์แล้วนะคะทำไมคนชื่อโอถึงคุยกับเราถึงไม่สบตาคะ
เดี๋ยวดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้น
ไม่สบตา
เขายังไม่พอใจและยังไม่แน่ใจอะไรหลายๆอย่างครับ
ไม่พอใจด้วยเหรอ
มันก็นี่ไงไม่พอใจเวลาไพ่เนี่ย เขายังไม่แน่ใจใช่ไหมโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ไม่เขาสงวนทีท่าเขาอ่ะเขาไม่อยากแสดงออกอะไรเยอะ
ใช่
ต้องรออนุมัติค่ะแชร์ไปเพจดูดวงแชร์แล้วนะคะ ตอนนี้ข้างล่างขึ้นแล้ว นุ่น32ปีจะสอบอบจ.จะติดไหมยืนยันจะถามคำถามนี้ใช่ไหมดูภายใน3วันนะคะ
3 วันนี้นะไพ่ดีมีเมตตามหานิยมถ้าเจ้าเตรียมตัวดีไพ่มันก็ดีตามแค่นั้นแหละ
ถ้าอาจจะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงช่วยก็ได้นะ
ใช่โดยมีอาจารย์โอเป็นผู้รู้
แต่ว่าอันนี้เราดู3วันนะคะนะก็เอาเป็นว่ามีแนวโน้มที่ว่าผู้ใหญ่ผู้หญิงจะช่วย
ไพ่มันดีแนวดีนะโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
หรือไม่คุณก็ได้เองหรืออาจจะไป อันนี้ เรื่องบนเราไม่พูดใช่ป่ะ
ไม่พูด
ถ้าเรื่องบนบานศาลกล่าวต้องมาถามข้างหลังนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะข้างหน้านี้ไม่ดูไพ่เทพพลังจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะทักมาได้ถ้าสนใจนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป
ข้างหน้านี้ดูแต่ไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปค่ะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนในเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป
รู้สึกว่าลิปสติกกลิ่นมันจะหอมเกินไปจนมีกลิ่นเหมือนแบบ ไม่ค่อยชอบกลิ่นมันอะ ไพ่บอกระยะเวลากี่วันคะเอ้า
3 วันนี้ไง
ก็เมื่อกี้เพิ่งพูดจบไปแล้วอะเพิ่งพูดเมื่อกี้เองอะคุณจะถามมาทำไมเนี่ย
3 วัน3วัน3วัน นะ
ทำไมไม่ฟังอะคะเวลาพูด
เรา ดูแค่ราย3วันเท่านั้นครับถ้าจะดูเยอะๆดูมากๆมาดูข้างหลังกับผมราคาเพียง 1,500 ถูกๆดีๆนะแต่ถ้าดูกับอาจารย์โอเริ่มต้นที่คำถามละ100 บาทสำหรับไพ่ยิปซีนะ แล้วก็15 นาที300 นะ
มันก็ดูด้วยกันนั่นแหละ
นั่นแหละนะ มาเซ่
คนนั้นเขา อ่านยัง
อ่านแล้วเราก็เงียบอยู่งั้นเราก็เฉยๆนะ
อ๋อ ไหนบอก3 ทุ่มไงมีคิว
ก็บอกไปแล้วแต่เขาจะบอกเขาแล้วบอกให้
คุณแนทค่ะ27เสี่ยงโชคคืนนี้จะได้บ้างไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปเลยนะครับเดี๋ยวดูเวลาด้วย ไม่ได้อะ
ไม่มีไพ่เหรียญนะ
เดี๋ยวดูเวลาก่อน นะ
12แล้วค่ะ
เวลาเกินแล้วนะ เอาละเวลามันก็หมดลงแล้วนะโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ติดต่อดูดวงกับประธานสูงสุดได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID ไลน์โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตร ขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ และผมตามนี้ครับ นะเอาละเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานไปแล้วนะครับนะ
ใน YouTube